นะครับ การประชาสัมพันธ์ในส่วนนี้ก็คือเป็นการประชาสัมพันธ์ที่มุ่งเน้นเพื่อให้นักท่องเที่ยวหรือนักมวยในต่างประเทศ ได้รู้ว่าเขาสามารถที่จะมาเรียนมวยไทย โดยวิธีการ มาท่องเที่ยวด้วยเรียนด้วยที่ค่ายไหนที่มาตรฐาน ซึ่งตัวนี้เรามีระบบเรามีช่องทางที่จะให้เขามาเรียนมวยไทย จากเทรนเนอร์ที่เขาชื่นชอบ หรือเทรนเนอร์ที่เขามั่นใจว่านี่คือ เขาสามารถที่จะมาเรียนมวยได้เต็มที่ และที่สำคัญคือมีค่ายมวยในระบบที่เขาสามารถเลือกได้ทั่วประเทศ ทำให้เขาวางแผนในการที่จะมาเรียนมวยด้วยท่องเที่ยวด้วย แล้วก็ได้เรียนมวยตามภูมิภาคต่างๆ ได้อย่างเต็มที่นะครับ ส่วนหนึ่งของคณะอนุกรรมการเนี่ย ทำขึ้นมาเพื่อจะให้คนที่มาเรียนมวยหรือเป็นนักมวยแล้วมาอยู่ประเทศไทยให้นานที่สุดนะครับ ก็คือการ